สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวประจำวันที่ 29 สิงหาคม 2567 นะครับ ข่าวแรกไปดูที่ราคาทองคำนะครับ ก็ปิดลบวันนี้เนื่องจากการแข็งค่าของสกุลเงินดอลลาร์ซึ่งเป็นดัชนีความเคลื่อนไหวของดอลลาร์นะครับ เมื่อเทียบกับสกุลเงินอื่นๆ 6 สกุลเงินนะปรับตัวเพิ่มขึ้น 0.54% นะครับ แต่ที่ระดับ 101.09 เป็นปัจจัยที่ฉุดตลาดนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนักลงทุนยังทำกำไรก่อนที่สหรัฐจะเปิดเผยดัชนี PCE โดยหากดัชนี PCE ออกมาต่ำกว่าคาดก็จะเป็นปัจจัยสนับสนุนการคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย และจะช่วยให้ราคาทองคำดีดตัวขึ้นด้วยนะครับ เครื่องมือ Fed Watch Tool ของ CME Group นะครับ ก็บ่งชี้ว่าขณะนี้นักลงทุนนะครับก็ให้น้ำหนัก 63.5% นะครับที่เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะครับที่ 0.25% ในการประชุมเดือนกันยายน และให้น้ำหนัก 36.5% นะครับที่เฟดเนี่ยจะปรับลดอัตราดอกเบี้ย 0.5% ในการประชุมครั้งนี้นะครับ ส่วนข่าวน้ำมันดิบ WTI ก็ปิดลบวันนี้เช่นเดียวกันนะครับ ราคาน้ำมันปรับตัวลงหลังจากสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานของสหรัฐนะครับ เปิดเผยว่าสต็อกน้ำมันดิบรายสัปดาห์ของสหรัฐลดลงเพียง 846,000 บาร์เรล ซึ่งต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์เนี่ยคาดการณ์ว่าจะลดลงเพียง 2.3 ล้านบาร์เรลนะครับ นอกจากนี้ตลาดเนี่ยยังได้รับแรงกดดันจากความกังวลที่ว่าการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน จะส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำมันอ่อนแอลงด้วยนะครับ หลังจากจีนเนี่ยเปิดเผยข้อมูลที่บ่งชี้ถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจ และโรงกลั่นของจีนนะครับได้ปรับลดอัตราการแปรรูปน้ำมันดิบลงอย่างมาก เนื่องจากอุปสงค์เชื้อเพลิงนะครับชะลอตัวลง รายงานล่าสุดระบุว่าบ่อน้ำมันหลายแห่งทั่วประเทศลิเบียนะครับก็ได้ทำการผลิตน้ำมันแล้วในขณะนี้หลังมีความขัดแย้งกันระหว่างรัฐบาลลิเบียตะวันออกซึ่งตั้งอยู่ที่เมืองเบงกาซีนะครับกับรัฐบาลลิเบียที่ตั้งอยู่ในกรุงทริโปลีนะครับและได้รับการยอมรับจากนานาประเทศนะครับ โดยทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีความขัดแย้งกันในประเด็นที่ว่าฝ่ายใดควรมีอำนาจในการควบคุมธนาคารกลางลิเบียนะครับ ส่วนดัชนี Dowjones นะครับก็ปิดลบเช่นเดียวกันนะครับ โดยวันนี้เนี่ยปิดที่ 41,091 นะครับ ก็ลดลงราวๆ 0.39% นะครับ ก่อนการรายงานผลประกอบการของบริษัท NVIDIA ประจำไตรมาส 2 ซึ่งเป็นผู้ผลิตชิปปัญญาประดิษฐ์นะหรือว่า AI เนี่ยรายใหญ่ของสหรัฐ โดยนักลงทุนก็จับตา นอกเหนือจากนี้นะครับ จากผลประกอบการไตรมาส 2 แล้วเนี่ยนักลงทุนยังรอดูตัวเลขการคาดการณ์ผลประกอบการในไตรมาส 3 ของ NVIDIA ด้วย รวมทั้งความชัดเจนนะเกี่ยวกับการกำหนดส่งมอบชิป Blackwell นะซึ่งเป็นชิป AI รุ่นเรือธงของ NVIDIA เลยนะครับ และรายงานความคืบหน้าเกี่ยวกับอุปสงค์ชิป AI ของบริษัท โดยนักลงทุนมองว่าข้อมูลเหล่านี้นะครับถือเป็นมาตรวัดผลงานของบริษัทในกลุ่มเทคโนโลยีและแนวโน้มของธุรกิจ AI ครับ ส่วนข่าวตามตารางวันนี้นะครับช่วง 1 ทุ่มครึ่งจะมีประกาศ GDP นะครับของสหรัฐและจำนวนคนที่ขอรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกนะครับตัวเลขเนี่ยก็จะเห็นว่า GDP ค่อนข้างที่จะคาดการณ์ออกมาดีทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าออกมาดีตามคาดก็อาจจะทำให้ดอลลาร์นะครับแข็งค่าขึ้นชั่วคราวครับใครที่เทรดช่วงเวลานี้ก็ขอให้ระมัดระวังความผันผวนไว้ด้วยนะครับผม ถัดมานะครับก็ไปดูกันที่เทคนิคกันบ้างนะครับ หลังจากที่ราคาทองคำนะครับขึ้นไปทดสอบแนวต้านวันนี้แล้วก็ร่วงไปถึงระดับ 2,496 ถึง 2,492 นะครับก็เป็นโซนแนวรับก่อนหน้านะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยคาดว่าแนวนี้อาจจะรับอยู่นะแต่ว่าไม่สามารถที่จะรับราคาได้และตอนนี้เนี่ยราคาก็ได้ทะลุแนวนี้ขึ้นมาเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ก็อยู่ในโซน supply นะซึ่งเป็นโซน pivot ตรงนี้เนี่ยอาจจะมีการย่อตัวลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งแนวรับที่น่าสนใจในตอนนี้เนี่ยอยู่ช่วงที่เขาเป็น demand ตรงนี้นะครับที่เขามีแท่ง ใหญ่ๆขึ้นมาตรงนี้นะครับอยู่ที่ราคา 2,508 จนถึงราวๆ 2,505 นะครับตรงนี้เป็นจุดที่น่าสนใจในการเทรดฝั่ง buy นะถ้าเกิดว่าราคาค่อยๆไหลลงมาทดสอบแนวรับช่วงตรงนี้เนี่ยก็สามารถเทรดฝั่ง buy กลับขึ้นไปได้นะครับ ส่วนแนวต้านยังคงเดิมนะครับที่ 2,523 จนถึง 2,530 นะครับก็เป็นโซนแนวต้านในขณะนี้นะครับ ส่วนราคาน้ำมันดิบ WTI ก็ลงมาถึง demand zone แนวถัดมานะจากโซนแรกที่ให้ไว้นะครับแต่ตอนนี้ราคายังไม่สามารถที่จะทะลุลงไปแนวรับถัดไปได้ตอนนี้ก็อาจจะใช้แนวนี้นะครับในการ buy ได้นะครับซึ่ง จุดที่น่าสนใจจะอยู่ที่ราวๆ 73.94 จนถึงราวๆ 73.65 ครับตรงนี้ก็จะเป็นโซนที่น่าสนใจถ้าเกิดว่าราคาลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมีแรงซื้อนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะไม่มีสัญญาณอะไรที่บ่งบอกถึงการกลับตัวกลับขึ้นไปนะครับก็ให้รอแนวถัดไปที่ราวๆ 72.94 จนถึง 72.41 นะครับอันนี้ก็จะเป็นอีกโซนหนึ่งนะที่ใช้ในการเข้าเทรดฝั่ง buy ได้ ส่วนแนวต้านนะครับก็จะอยู่ที่ 76.2 จนถึงราวๆ 76.59 อันนี้ก็จะเป็นโซนแรกโซนถัดไปจะอยู่ที่ 77.75 จนถึง 78.46 อ่ะ ส่วนดัชนี Dowjones นะครับก็ตอนแรกเนี่ยราคาได้ขึ้นไปทดสอบแนวต้านแล้วนะเป็นครั้งที่3นะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยได้ขึ้นไปแล้วก็มีแรงขายกลับลงมานะครับแต่ตอนนี้เราจะมองว่า ราคาเนี่ยลงมาแค่พักตัวเพื่อขึ้นต่อได้เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนแนวรับที่น่าสนใจในการเข้าเทรดฝั่งบายก็คือช่วง 47,750 จนถึง 45,880 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนแนวรับที่น่าสนใจแต่ว่าราคาเนี่ยได้ลง test แล้วไม่ถึงครับก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปนะครับ ถ้าจะให้ชัวร์ก็รอให้ราคาเนี่ย breakout ขึ้นไปเหนือระดับ 41,410 ขึ้นไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็ใช้โซนนี้ในการเข้าเทรดฝั่ง buy นะครับ รอให้ราคาทำ all time high ไปก่อนนะครับ โอเคครับสำหรับรายการสรุปข่าววันนี้นะครับ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ